สวัสดีค่ะ จากร้านอาณาจักรกางเกงนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้าให้ลูกค้าได้ชมกันอีกหนึ่งตัวนะคะตัวสินค้าตัวนี้เราเคยรีวิวให้ลูกค้าดูไปแล้วนะคะ เป็นแฟชั่นเกาหลีสามส่วนนะคะ อ่าเป็นผ้ายืดนะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตงานให้ลูกค้าดูว่า งานตัวนี้สินค้าตัวนี้ยังมีพร้อมส่งอยู่นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูงานเลยนะคะอ่างานก็จะประมาณที่แม่ค้าใส่นะคะจะตัวนี้จะเป็นสามส่วนเกาหลีนะ เป็นผ้ายืดนะคะ อ่าแล้วก็เหมือนตัวนี้ เหมือนตัวนี้ เหมือนตัวนี้ เหมือนตัวนี้นะคะ ตัวนี้สีเขาจะคละกันไป มีทั้งยีนเข้ม ยีนซีด สีดำนะคะ สีก็จะคละคละกันไป แบบก็จะมีทั้งแบบ แต่งขาดและไม่แต่งขาดนะคะ งานก็จะคละคละกันไปนะ ผ้าจะยืดนะคะ ดู ดูเหมือนเล็ก แต่ว่าพอเราใส่เข้าไปแล้วมันจะเข้าจะอาจจะยืดได้อีกเยอะอะค่ะ ลูกค้างานตัวนี้ งานไซส์ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบหก นะคะ ไซส์ตัวนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบหก จะเป็นงานผ้ายืดนะคะ เลส แบบก็จะคละๆกันนะคะ ดู ตัวนี้จะเรียกเป็นสามส่วนเกาหลีนะคะ สามส่วนแฟชั่นงานเกาหลีงานแต่งขานะคะ แบบก็จะหลากหลาย หลายแบบหลายสไตล์ ใส่สบายค่ะงานนี้ ไปอะไร สวยค่ะลูกค้างานนี้ งานตัวนี้นะคะ เราจัดส่งลูกค้าอยู่ที่ตัวละ สี่สิบห้า บาทนะคะ สี่สิบห้า บาทเรทส่งขั้นต่ำที่ ห้าสิบ ตัวนะคะ ห้าสิบ ตัวจะได้งานคละสีคละไซส์กันไปนะคะ ส่วนงานทุกตัวทางร้านจะยิงป้ายให้หมด รับประกันงานให้ทุกตัวกรณีสินค้ามีปัญหามีตำหนิ ร้านเราเปลี่ยนให้ฟรีเหมือนเดิมนะจ๊ะ เปลี่ยนให้ฟรีนะคะอ่าส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้านะคะ สามารถติดต่อได้ผ่าน ไลน์ ไอ ดี ไลน์ นะคะ Apple ต้น หกแปดหนึ่งหก นะคะ A W P L E T O N หกแปดหนึ่งหก นะคะ หรือติดต่อสอบถามผ่านเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าศูนย์ สามสองสองสาม นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าศูนย์ สามสองสองสาม นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจมาดูงานจริงหน้าร้าน สามารถทัก inbox หรือแอดไลน์ขอ location ทางร้านได้มาไม่ถูกสามารถโทรสอบถามได้ตลอดนะคะร้านอาณาจักรกางเกงยินดีให้บริการจ้า สวัสดีค่ะ